สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ
หัวเฮ็ดหยังหัวเฮ็ดหยัง
ให้หัวจักบาทก็ คลิปนี้พาพี่น้องเข้าไปยกสะดุ้งแต่ว่าตอนนี้คืออุปกรณ์เตรียมพร้อมแล้วนี่ครบเลยของไง สะดุ้ง
สะดุ้ง
แต่ที่สำคัญแต่ว่าจะนี่หนทาง
สวิง
เละตุ่มเป๊ะเลยพี่น้องเลย
นะ
นะครับ
ที่สำคัญตอนนี้ฝนตกบ่
เบิ่งไม่ใช่พ่อกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศฝนตกลิ้นไปน้ำนะครับพี่น้องนี่ สวัสดีพี่น้องอีกท่านหนึ่ง <laughs> สาวชาวสะดุ้งสาวชาวประมงแม่ลำเภานะครับพี่น้อง
ท่านรู้จักหม่องสิยกดอกพี่น้องแต่ว่าไปเลาะเบิ่ง
ลองเบิ่งเรื่อยๆนะครับอ่ะไป
ฝนตกบรรยากาศฝนตกแต่ตอนนี้ถนนหนทางมาโพดเนาะพ่อแต่สิไปได้บ่นี่ ไปได้บ่นี่
โซ่เฟืองเองโซ่เฟืองไม่อยู่ สองสาวพาพี่น้องมาลองเบิ่งบรรยากาศ
โอ้ยเสียงเบียกไปยังตายแบบพี่น้อง โอ้ไปไปไปบ่ ของเฮาบ่อึดบ่อยากขามหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า ขามหน่อยว่าซั่นเว้ยของเฮาบ่อึดเต็มต้นอยู่ อุ้ยข่อยบอกว่าอันเอาแนวหยอดนี่มันดังแฮงโพด โอ้ตาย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 โอ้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  ไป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 
เอาพี่น้อง
โอ้
หายกสะดุ้ง บรรยากาศฝนตกลิ้น รถพ่วงมาสวนทางกันผมเลยว่าวันนี้
คนเฮาทำมาหากินอยู่เนาะมันคือกัน บ่มีแต่เพิ่นดอก บ่มีแต่ของดอกเพิ่นก็คือกัน เอ้ย
เอาว่าเฮาแนวนี้ล่ะอาสะดุ้งใส่ซาเล้งแล้วก็เดินทางออกไป
หนทางแม่บ่ปวดอะ
หายกหวยน้ำมองไป มันเฮ็ดบาปโซ่เฟืองตึง
สาวหน่อย ผู้ใหญ่แล้วว่าอยู่เรามีแห้งบืนนี่ติซะนุ ตายตายตาย เอามีแห้งบืนอยู่บ่ว่าซั่นค่อยไปนี่ล่ะพี่น้องถ้ารับน้ำหนักแม่ลำเภาได้ก็แสดงว่าเติบอยู่ โอ๊ย ไล่ตาเด้อพี่น้องเด้อไปนำกัน ขับดีๆแฟนคลับ
โอ้เก่งแข็งดี
โอ้
พี่น้อง
เนี่ยโอ้ยทั้งหยังทั้งเสียงเบียดเพิ่น คือคน
รถบ่มีแจพี่น้องนี่ล่ะอาศัยเบรกเอา
หมู่นึงหวกเบิ่ง โอ้ย อากาศดีอีหลีเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าอากาศจั่งซี้นอนเว็นเพิ่นว่า บ่นอนหัวมันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิว่าคนขี้คร้าน ว่าแต่เฮาได้ออกมาก็เอา ว่าแต่เฮาได้ออกมาก็เอา ได้บ่ได้เพิ่นว่าอีกอย่างหนึ่งหม่องหั้น เพิ่นยังบ่ว่าขี้คร้าน ไปนำกันพี่น้อง ไปนำกัน โอ้ ทุลักทุเลคัก ไปนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ ตาย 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 อุ้ย ค่อยๆ เนี่ย โอ๊ย
มันมืด
ตาย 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 นี่ โอ้ย หมูไป หมูไป อย่า ข้อยบ่อยู่ซอยเด้อ คันมันเข้าในป่าในเมืองอีหลีก็ได้ หม่องนี้เลิกๆ นี่นี่พ่อ นี่ หม่องนี้ตอนนั้นบ่มีน้ำมันเป็นเลิกๆ กับเอาหม่องตะหนาอีก หม่องตะหนากับมันก็แม่นตึง นี่นะ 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 เฮ้ย อยากเป็นยามเก็บเห็ดเนาะ อยากมีเห็ดเก็บให้ คือสิม่วนนะ ลองเบิ่ง โอ้ย ต้นไม้ต้นไหลต้นอ้อยต้นมันเขาเจ้าถืกปุ๋ย ว่ามันสุดยอดคัก
กำลังใจพี่น้องเฮาผู้อยู่ทางไกลทางไกล
โอ้ คอมเมนต์มาหลาย ผู้ลางคนก็ถืกกักตัว สู้ๆ เด้อ สู้ๆ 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 ไว้เด้อ โอ้ย มันหยังบัดนี้ หึ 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 ตึง อึดดี เด้อ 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 นอนทาง ไปบอกแล้ว ไปบอกแล้ว อีข่อยบ่อยู่ซอยเด้อ อยู่ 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 อยู่
เกิดปลาตัวนี้
ข่อยบ่ลงเด้อ ขี้ตมคักๆ ตมคักๆ เด้อนี่เด้อ บ่ลงเด้อ
โอ้ย บอกได้บ่ล่ะนี่
เอา บืน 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 ไก่เฒ่าไป อ้าว จะมาตลอดจังนะ กดกด โอ้ย โอ้ย ตายเจ้า โอ้ย เนาะ ให้แล้วล่ะ
มันมืด มันมืด รถมันดอกยาง หอดง่ายบ่เนาะ มันคือบ่อยู่หลังตัดหญ้าเนาะบัดนี้
ไป แต่ให้แล้วล่ะ ไอ้ลงไปขับเอาเองอยู่ ตึงตึงตึง มักย่องอีหลีอะ <laughs> มักย่องมักสอง พี่น้องเขาสิไล่หูไล่ตานำเนี่ย
หนักมันจะเข้าห้องแดนบ่ออก
โอ้ยเนาะ ทุลักทุเลหายหนทางก็ได้ ค่อยๆ ค่อยๆ ซิกแซกคักแต่ได้ล่ะนี่ ซิกแซก ซิกแซก อึด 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 ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เด้อ โอ้ รถสวนมา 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 ค่อยๆ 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 มันสิหัวขวน ค่อยๆ ค่อยๆ จอดก่อน ค่อยว่า จอด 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 ให้มันมาก่อน
ไปว่าได้ว่ากล้าไปมันสิตำเพิ่น
เออ ไปก่อน ดูพี่ลองก่อนนี่ โอ้ คนงัวน้อยยืนหัวขวนอยู่ งัวน้อยยืนหัวขวนนี่ ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้แล้ว โอ้ย อ่อนซ้อนอ้อยถืกฝน อ้อยเสียจิ๋วดินี่ อ่อนซ้อนหลายพุ่นนะ โอ้ย อ้อยเสียจิ๋วดินี่ <laughs> อยากอ้าง ว่ายังอยากอ้าง มันงามแฮง ถืกฝนแต่ได้งามคัก อ้อยเสียจิ๋วเสียสาย เฒ่าแก่น้อย ไป ไป ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้ฮอดเถียงนาแล้ว เอามันผ่านหม่องนี้เด้อพ่อ เอามันผ่านหม่องนี้ โอ้ ตาย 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 พุ่นน่ะ รถพระเจ้าก็มาอยู่ เอามันผ่าน เอามันผ่าน เย็น ใจเย็น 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 เออ โอ้ย หนทางแต่ละหม่องแหม อ้าย โอ้โห ฮอดที่หมายแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้อันทางกันเข้าไป อย่างหน้ามาโหดแท้ โอ้ย ตาย โอ้ย ตาย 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 เอาจังซี่ซะ พญาตาย ข้อยว่าจอดไว้ทางนอกซะ เอาจังซี่ซะ ข้อยว่าจอดไว้ทางนอกนี่ซะ
ไปจอดที่เนี่ยเรา
โอ้ เอาจังซี่ซะ มาฮอดแล้วจอดไว้ข้างนอกซะ เข้าไปบ่ได้ดอกพี่น้อง ป๊าด มึงดูล่ะ บ่กล้าเอาเข้าไปดอก มันย้านมันติด
มาฮอดแต่ว่าบ่ฮอด
มาฮอดบ่ฮอด โอ้ย นั่งไปค้ำก่อน โอ้ ตาย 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 ป๊าดตัว
มาฮอดแล้วแต่ว่าเข้าไปบ่ฮอด
แต่ว่าสิได้เข้าไป นี่ล่ะ ย่างเอา ย่างเอาพี่น้อง ย่างเอา
ย่างเอาติ
แม่น ย่างเอา ย่างก็ย่าง ย่างก็ย่างตัวติ
คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาหาเลาะเบาะเหยาะเบิ่งสะดุ้ง แต่ว่าเอานี่ เอาขนมมกไปให้เจ๊จิ๋วก่อน
แม่น
ฝากมา เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ติดตามตอนต่อไป ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย เบิ่งข้าวไปซะก่อนพี่น้อง เบิ่งข้าวซะก่อน งามคักงามแน่ ถืกฝน